สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองโหลดเกมนะครับ คือมีเพื่อนๆเคยถามมาว่าพอโหลดเกมค้างไว้เนี่ยแล้วเราโหลดไม่เสร็จนะครับ แล้วเราปิดคอมไปก่อนแล้วเรามาโหลดวันหลังเนี่ยเออมันสามารถโหลดต่อได้เลย หรือว่าต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ผมก็คิดคิดไว้อยู่แหละ นี่เกมอะไรเนี่ย ลองดิมันกี่จิก เฮ้ยเจ็ดจิกลองกดป้อม มันติดตั้งเลยเลยวะ อ๋อ นี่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  อันนี้มันกำลังกำลังโหลดอยู่นะครับ อันนี้ จากเจ็ดจิกนะครับ ผมโหลดประมาณหกสิบกว่าเมกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองพอแค่นี้ก่อนนะ แล้วผมจะลองกดหยุด ตาม คือมันได้ร้อยกว่าเมกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกดเพย์ดูนะ ปั้ม มันก็จะโหลดต่อไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองกดหยุดนะ ปั้ม ได้ร้อยสามสิบเอ็ดเมกแล้วนะ จากสี่จิกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะครับ ปั้ม แล้วลองเปิดใหม่ก่อน เดี๋ยวค่อยลองปิดเครื่อง ถ้าเกิดมันเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ แสดงว่าปิดเครื่องก็ไม่ได้แล้ว แต่ว่าอันนี้มันยังอยู่นะ เราปิดตัวตัวโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็เปิดใหม่เนี่ย มันยังอยู่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปิดเครื่องไปเลย เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุด Steam ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมากด Steam ใหม่นะครับ อันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อเปิดโปรแกรมตัว Steam นะครับ ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ไปเลย ยังอยู่มันโหลดเลยนะครับเมื่อกี้ผม stop ไว้แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ พอเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก็มันก็โหลดต่อเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมหยุดไปก่อนนะ นี่นะครับ มันโหลดต่อเลยนะครับเมื่อกี้ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ตอนปิดเครื่องไปนะครับ โอเค เราก็สรุปได้แล้วว่ามันโหลดต่อนะครับ มันถ้าเกิดเราปิดเครื่องไปแล้วเรามาโหลดทีหลังได้นะครับ เออ อันนี้ก็แจ๋ว ผมก็คิดอยู่มาสักพักแล้วแหละ แต่ผมก็ยังไม่เคยทำ พอดีว่ามีคนถามใน YouTube นะครับ ผมก็เลยลองมาทำให้ดูนะครับ มันก็ทำได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่มาทดลองโหลดเกมเฉยๆนะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย